เลขที่ออก2 2 2
<laughs> แพ้เป็นปกติธุระคาบ้านเป็นประจำ สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยนะกับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil นั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็อย่าลืมนะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้ เป็นกำลังใจเจ๊ดำทีมงานง่ายๆ นี่ให้รอดทุกคนนะจ๊ะ เอาเช้าวันจันทร์แบบนี้เนี่ยก็วันสุดท้ายแล้วที่เจ๊ดำอยู่ที่เกาหลีใต้นะ ตอนที่คลิปนี้ on เนี่ยเจ๊ดำน่าจะอยู่บนเครื่องและก็กำลังจะกลับบ้านเราที่เมืองไทยนั่นเองนะจ๊ะหลังจากนี้ก็จะเป็นปกติแล้วเนาะไม่ได้ อยู่ต่างประเทศแล้วกลับไปที่ไทยก็เหมือนกันอะจะอยู่ไทยอยู่เกาหลีอยู่อังกฤษแมนยูไนเต็ดของเจ๊ดำก็ยังเละเทะตุ้มเป๊ะสมเลตุ้มปุยเหมือนเดิมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแม้ว่าผลงานในยูโรปาลีกจะไปชิงชนะเลิศกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นที่เรียบร้อยที่ซานมาเมสสนามของบิลเบาเนี่ยนะแต่ในลีกมึงไม่เอาอะไรเลยทุกวันนี้มึงไม่เอาอะไรทั้งสิ้นมึงไม่เอาแต้มไม่เอาประตูไม่เอาแฟนบอลไม่เอาอะไรทั้งสิ้นเลยนะสำหรับลูกทีมของเดอะหนวดรูริมรูเบนอาโมริมเทรนเนอร์หนุ่มซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มแล้วนะมีรอยย่นหน้าผากนะเริ่มมีหว่างคิ้วเริ่มมีตีนกาแล้วแหมตอนเข้ามาตอนแรกหน้าตาสดใสตอนนี้นี่แม่เหี่ยวเฉาเหงาหงอยเหลือเกินสำหรับพี่ริมติดตั้งของจ่าเม้งซัมเมอร์ฮิลเขานะจ๊ะเอ้าวันนี้จะมาประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นนะจ๊ะแมนยูไนเต็ดเปิดโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปานะบีบๆนวดๆให้ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดออกจากแมนเชสเตอร์ไปแบบสบายๆนะ3แต้ม สวยๆเลยแล้วก็เอาชนะยูไนเต็ดได้คาบ้านเลย2-0นั่นเองสำหรับเวสต์แฮมของแกรมพอตเตอร์นะจ๊ะวันนี้จะมาประกาศผลสอบนะใครได้กี่คะแนนเดี๋ยวไปดูกันกันแล้วกันแต่ว่ามันก็มีเกร็ดมีสถิติที่มันเกิดขึ้นเพราะความชิคหายครั้งนี้เนี่ยอย่างที่เจ๊ดำบอกไปว่าเป็นฤดูกาลที่น่าจะแบบถูกจดจำในแง่ของความยอดแย่และก็ควรจะต้องลืมในแง่ของแฟนฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนนั่นเองนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะซึ่ง2ประตูของเวสต์แฮมนะจ๊ะได้ในนาทีที่26จากโทมัสซูเชกนะลูกเปิดของโมฮัมเหม็ดคูดุสเนี่ยก็ไปปุ๊บแล้วไอ้ซูเชกมันก็บังอยู่แฮร์รี่อามาสแล้วก็ไขว้เข้าประตูไป 1-0 นะจ๊ะหลังจากนั้นนาที57ในครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหเสียบอลกลางทางสำหรับไอ้อูมาเนลอูกาเต้นะจ๊ะจนโดนฉกไปแล้วก็เป็นแอรอนเดอะสไปดี้วานบิซาก้านะจ๊ะแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทนเด็กเก่ายูไนเต็ดเปิดเข้ามาให้จารอดโบเว่นแปะเข้าไปนิ่มๆนั่นเองนะก็จบที่สกอร์นี้ 2-0 นะจ๊ะและนี่ก็ถือเป็นการพ่ายแพ้นัดที่17ในซีซั่นนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะจ๊ะมากกว่าสถิติเดิมในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่ทำไว้ในปี 1989 1990 สมัยยังเป็นดิวิชั่น1ตอนนั้นแพ้รวม 16 เกม ปัจจุบันนี้ฤดูกาลนี้ 17 นัดกันไปแล้ว และเป็นการแพ้ในบ้าน 9 นัดใน 1 ฤดูกาลนะจ๊ะ ซึ่งเขาบอกว่าตาม stat ที่ดำไปหามาเนี่ยนะ เยอะมากนะพวกแก คือแพ้ 9 นัดในฤดูกาลเดียวเนี่ย ต้องย้อนกลับไปในปี 1930 ถึง 31 นะจ๊ะ 1933 ถึง 34 และล่าสุดนู่นเลย 1962 ถึง 1963 นั่นเอง ถือเป็นการพ่ายแพ้คาโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดมากที่สุดเท่ากับ 3 ซีซั่นที่เคยมากที่สุดก่อนหน้านี้นั่นเองนะจ๊ะ นั่นคือ 9 นัดกันไปแล้วนะ ก็คิดง่ายๆนะ เตะในบ้านเนี่ย 19 นัด แพ้ไป 9 นัดอะคิดเอาแล้วกัน หมายถึงต่อ 1 ฤดูกาลนะ ทีนี้ไปดูที่ตารางคะแนนหลังจากจบเกมที่แพ้ขุนค้อนไป 0-2 คาโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะจ๊ะแมนยูไนเต็ดปัจจุบันอยู่อันดับที่ 16 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะ รอดตกชั้น 100% แล้ว แต่ตอนนี้ 36 นัด ชนะ 10 เสมอ 9 แพ้ไปถึง 17 เกมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ครั้งหนึ่งของยูไนเต็ดเลยจะเทียบเท่าในยุคที่เคยย่ำแย่ ปีที่ตกชั้นตอนนั้นฤดูกาล 1973 1974 ฤดูกาลนั้นแพ้ถึง 20 เกม แล้วก็ตกชั้นไปนั่นเองนะจ๊ะ แต่ปีนี้พวกเรารอดแล้วเห็นไหมในเรื่องร้ายๆก็มีเรื่องดีอยู่ เพราะนั้นมองโลกในแง่ดีก็ไป <laughs> กูจะบ้าตายอยู่แล้วเนี่ย เอา36 นัดชนะ 10 เสมอ 9 แพ้ 17แบบที่บอกไปนะจ๊ะ ยิงได้แค่ 42 ประตู เสียถึง 53 ลูกนะ ผลต่างประตูได้เสียติดลบอยู่ 11 และมีเพียง 39 คะแนนเท่านั้นพวกแกไม่ถึง 40 แต้มนะตอนนี้นะ แล้วที่มันมากกว่านั้นจะนำไปค้นมาให้เรื่อยๆเนี่ยคือดูความย่ำแย่ของยูไนเต็ดแล้วมันก็ได้แต่ปลงเนาะมันก็ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นะอย่างที่บอกไปพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้เนี่ยเตะมาจนถึงนัดที่ 36 ทั้งยุคของเทนฮากและยุคของรูริมเนี่ยแมนยูไนเต็ดยังไม่เคยชนะ 2 นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยพวกแกเชื่อไหมและมันเป็นเรื่องจริงด้วยประเด็นนะและที่สำคัญกว่านั้นล่าสุด 7 นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะชนะนัดล่าสุดคือบุกไปเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ 3-0 เมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งถ้าถึงวันที่ 17 ก็คือของเดือนนี้จะบุกไปเยือนเชลซี แล้วถ้าไม่ชนะอีก นั่นแปลว่ายูไนเต็ดไม่ชนะใครติดต่อกัน 2 เดือนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะ โดย 7 นัดตรงนี้นะแบ่งเป็นเสมอ 2 และแพ้ไปถึง 5 เกม แล้วก็เป็นการแพ้ 2 นัดติดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะนั่นก็คือสถิติความย่ำแย่ต่างๆนาที่เราพอจะหามาเล่าให้พวกแกฟังแบบนี้แล้วกันนะ ใครจะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันแบบสุภาพกันแล้วกัน แต่นี่คือ fact คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้จริงๆนั่นเองนะจ๊ะ ทีนี้เราไปดูกันว่าใครได้กี่คะแนนกันบ้างนะ เริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูตัวสำรองนะ มือหนึ่งทีมชาติตุรกีอย่างอัลตายบายินดีนะจ๊ะ ลงทีไรเละทุกทีมีเกมน่าจะเป็นเกมอาร์เซนอลนะที่ทำได้ดีนะหลังจากนั้นมานี่ลงมาหลาย3ลูก4ลูกนั่นนี่ก็โดน2ลูกนะจ๊ะแต่ก็ว่าไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมมันก็ rotation เปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ยทิ้ง 6-7 คนแบบเนี้ยบายินดีมันก็ไม่ไหวโอเคมีจังหวะชกบอลตัดบอลเซฟสวยๆให้เห็นอยู่บ้าง แต่ก็ยังไว้วางใจอะไรไม่ได้ แต่ก่อนเนี่ยนะยูไนเต็ดมีผู้รักษาประตูเนี่ยมือดีนะอย่างยุคก่อนเนี่ยนะเอาใกล้ๆนี่นะเดวิดเฮกับเซโกโรเมโรสองคนนี้ใครลงก็ได้ แต่ยุคปัจจุบันนี้องเดรเดอะซ่งติงโอนาน่ากับอัลตายบายินดี 2 คนนี้ใครลงก็ไม่ได้โหเพราะนั้นเอ้าอดทนกันต่อไปบายินดีเกมนี้ก็รับสภาพไปโดนไป2เมล็ดเด็ดดวงใจนะจะเอาไป5คะแนนไปดูกันที่3แนวรับของเรานะจ๊ะเซนแบ็กตัวขวาเป็นนุสแซบังมัดมัสราวีนั่นเองนะช่วงหลังนี้กรอบเป็นข้าวเกลียบว่าวเลยนะเจ๊ดำบอกเลยนะวิ่งตุปัดตูเป๋เปิดบอลไม่ค่อยตรงแล้วภาพรวมแล้วมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเยอะกว่าตอนที่ย้ายมามากๆเลยในมุมเจ๊ดำเพียงแต่ว่าด้วยมาตรฐานเขาเจ๊ดำมองว่ามันยังอยู่ในโซนที่รับได้ใช้คำนี้นะรับได้แต่มันไม่ได้ดีเหมือนตอนแรกๆที่เขามาเพียงแต่ว่าเจ๊ดำมองว่าโอเคละเดี๋ยวหลังจบฤดูกาลนี้กลับไปพักฟื้นผ่อนคลายนั่นกลับมาซีซั่นหน้าอาจจะแข็งแกร่งขึ้นก็เป็นได้แต่ตอนนี้มันกรอบจริงๆเล่นหมดเลยจะวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาเซนเตอร์ตัวขวาเซนเตอร์ตัวซ้ายลองไปหมดแล้วสำหรับบังมัดนะจ๊ะแหมถ้าวันนั้นไม่ไปตบพี่สันกันนะป่านนี้ก็ไม่ต้องเล่นเยอะขนาดนี้ฮะเอาคนละมัดขอโทษทีมัสราวีนะจ๊ะวันนี้เอาไป6คะแนนอ้าวเซนเตอร์แบ็กตัวหลักเลยอย่างเลนนี่อย่างสีเหลือง yellow เฮโยโร่นะจ๊ะเจ็บกระเพกออกจากสนามด้วยแต่รายงานข่าวล่าสุดที่ดำเช็คเนี่ยเหมือนจะไม่ต้องใส่ไอ้ที่ประคองเท้านะไอ้เหมือนโรโบคอปอะแล้วก็เดินกระเพกออกจากโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดได้ก็หวังว่าจะเจ็บไม่หนักกันแล้วกันนะจ๊ะเกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมที่เจ้าตัวก็พยายามจะพาบอลขึ้นหน้าฝากบอลให้เพื่อนเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวกลางก็ได้ตัวขวาตัวซ้ายได้หมดในระบบหลัง3นะเริ่มจะปรับตัวให้เข้ากับทีมได้แล้วแต่ก็ต้องมาเจ็บขอเลยภาวนาอย่าให้เจ็บหนักไม่งั้นเดี๋ยวพลาดนะชิงยูโรปาลีกนะอีลูริมมึงโดนแฟนบอลด่าหนักกว่าเดิมอีกแล้วเพราะว่าอะไรนี่ตัวหลักแล้วช่วงหลังเนี่ยนะโยโรก็ถือว่ายกระดับพัฒนาขึ้นมาในวัย19ปีดำก่อนหน้านี้ก็มองว่าเขาอาจจะพัฒนาช้าหน่อยแต่ตอนนี้เฮ้ยดูเหมือนพอมันปรับตัวกับเกาะอังกฤษได้พ้น6เดือนมาเฮ้ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างหวังว่าจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆยกระดับไปเรื่อยๆนะน้องโยโรของเจนะจ๊ะวันนี้ไป 6.5 ไปดูเซนเตอร์ตัวซ้ายอย่างลุคเดอะเซเลนเดอร์ผอมเพรียวชอกันมาแล้วกันนะจ๊ะ หมดสภาพด้วยประการทละปวงจะเล่นวิงแบ็กซ้ายจะเล่นเซนเตอร์ตัวซ้ายมันอืดๆอ่ะมันดูหนืดไปหมดดูช้าดูเฉื่อยดูไม่มี passion ไม่มีอะไรเลยคือโอเคละการเปิดบอลของเขาการฝากบอลเคลื่อนที่ของเขามันยังเป็นประโยชน์แบบเล่น one-two แบบที่เราเห็นง่ายๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลุคชอไม่ได้บอลอยู่ที่เท้าการยืนตำแหน่งก็ไม่ดีการประกบตัวก็ไม่ได้และการ organize หรือช่วยเพื่อน จัดระเบียบเกมรับยิ่งไม่ได้เข้าไปใหญ่นะจ๊ะวันนั้นไม่ใช่วันดีๆของอีเบิ้มนะ เอาไป5คะแนนนะไปดูที่วิงแบ็กซ้ายขวากันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะฝั่งซ้ายแฮร์รี่น้องพ่อมาสแฮร์รี่อามาสนะจ๊ะโอ้โหเด็กวัย18ปีประสบการณ์เริ่มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะหมายถึงความผิดพลาดของมึงอะเยอะขึ้นเรื่อยๆเจ๊ดำยังเชื่อว่าตัวเนี้ยมีอนาคตเพียงแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยอาจจะด้วยสภาพจิตใจหรือความผิดพลาดที่มันเกิดมาในนัดก่อนๆส่งผลให้นัดนี้ประตูแรกที่เราเสียอามาสก็ไปเกาะหลังซูเชกแล้วมันตัวคนละไซส์มันก็สู้กันไม่ได้เบียดกันไม่ไหวก็เสียประตูไปภาพรวมแล้วยังมีความตื่นเต้นอยู่มีการเคลื่อนที่การออกบอลที่มันยังดู ยังไม่ค่อยลงล็อกเท่าไหร่ แต่ก็หวังนะคาดหวังว่าไอเด็กคนเนี้ยมันจะปรับตัวขึ้นมาให้ได้ก็แล้วกันนะเหมือนที่อาร์เซนอลเขามีไมล์ เลวิสเคลลี่อะไรแบบนี้ก็หวังให้เป็นแบบนั้นนะจ๊ะแต่เกมนี้ก็ถือว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ในมุมเจ๊ดำนะเอาไป 5 คะแนน ไปกันที่วิงแบ็คขวาอย่างอามัดเซียมัดเดียโลกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะนักเตะคนนี้ก็ถือว่าเกมเนี้ยดูพยายามดูวูบวาบที่สุดแล้วโดยสไตล์ของอามัดเนี่ยเจ๊ดำมองว่ามันไปกับบอลได้ดีครองบอลได้เคลื่อนที่ได้แล้วก็มีพละกำลังที่ดีนะไม่หมดง่ายๆเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าด้วยจังหวะสุดท้ายก็ดีหรือว่าการร้างสนามไปก็ดีมันทำให้บางครั้งเนี่ยหลายๆจังหวะมันควรจะต้องดีกว่านี้แต่ก็ไม่เป็นไรให้มันฟิตพอที่จะลุยนัดชิงยูโรปาลีกก็แล้วกันระหว่างนี้เก็บเขาเรียก match fit ไปเรื่อยๆสำหรับเสี่ยหมัดนะจ๊ะอ่ะเกมนี้เอาไป 6 คะแนนมาที่คู่มิดฟิลด์ของเรากันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะกัปตันทีมจอมดีเดือดนะเดอะยัวบรูโน่เฮ้ยแฟร์นานโฟคิงนะจ๊ะเกมนี้เล่นครบเลย90 กว่านาทีโอ้โหรูริมมันก็ใจหินใจหินกันมาเจ็บขึ้นมานี่ชิกหายกันหมดเลยนะเป็นเกมที่บรูโน่ต่ำกว่ามาตรฐานแบบเห็นได้ชัดเลยออกบอลเร็วออกบอลเสียเนี่ยมีให้เห็นอยู่ประจำแต่เกมนี้เยอะสักนิดนึงแม้ว่าเขาจะเป็นหัวใจในเกมรุกก็ตามพยายามจะลงไปล้วงบอลเคลื่อนที่ฝากบอลเปิดบอลพยายามทำทุกอย่างที่กองกลางคนหนึ่งจะทำได้แต่ว่าข้างบนก็ไม่ตอบโจทย์ข้างหลังก็พามาไม่ได้วิงแบ็กก็ไม่เติมคือมันดูแบบขาดขาดเกินเกินไปหมดใช้คำนี้ก็แล้วกันเลยทำให้บรูโน่วันนี้ดู drop กว่ามาตรฐานไปค่อนข้างเยอะในมุมเจ๊ดำนะแต่ภาพรวมแล้วไม่มีก็แย่แต่พอมีแล้วเนี่ยแล้วเพื่อนรอบๆมันไม่ค่อย work แม่งก็ไม่ดีเพราะนั้นเนี่ย ก็นะบรูโน่อย่าทิ้งกันเด้ออยู่ด้วยกันก่อนเด้อช่วยแบกกันก่อนแบกมา5 ปีแล้วแบกต่อไปแล้วกันสำหรับเดอะยัวนะจ๊ะเกมนี้เอาไป 6 คะแนนเอามาที่ไออูมาเนลอูกาเต้โอ้โหพลาดจัดจะเลยประตูที่2ของเวสต์แฮมลูกนั้นไม่รู้ทำอะไรคือจับบอลได้จะฝากเพื่อนจะเคลื่อนที่อะไรก็ได้ไปบังพอไปบังปั๊บเสียหลักล้มไปเรียกฟาวมันไม่ฟาวกับลูกนั้นน่ะเพราะนั้นนี่คือ1จุดที่ทำให้เห็นแล้วว่าบางครั้งการเล่นแบบนี้มันไม่ส่งผลดีอะไรให้กับทีมเลยนะเพราะนั้นน่ะเจ๊ดำมองว่าการเคลื่อนที่การออกบอลให้มันง่ายในตำแหน่งเนี้ยเหมาะมากๆสำคัญมากๆแต่อูกาเต้วันนี้ถือว่าทำได้ไม่ดีเลยและการขึ้นบอลการเชื่อมเกมเหมือนที่เจ๊ดำเคยพูดบ่อยๆว่าเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เขาเกิดมาเพื่อตัดเกมแล้วฝากบอลให้เพื่อนไปเล่นต่อง่ายๆแต่ตอนนี้ดูเหมือนเขาต้องไปทำ job นี้และการตัดเกมการ cover พื้นที่ก็ไม่ดีอยู่ตอนนี้หมายถึงว่าบางนัดไม่ดี และการจ่ายบอลมันก็ไม่ใช่จุดเด่นอยู่แล้วเพราะนั้นมันเลยเหมือนใช่ไหมทำสองสามอย่างมันทำเยอะเกินมันก็เลยกลายเป็นฟอร์มที่ดูไม่ค่อยดีนั่นเองนะจ๊ะไอ้อูวันนี้เอาไป4คะแนนไปที่ double ten ของเราคอบบี้เดอะของใหม่เมนูนะจ๊ะโอ้โหจะขอสัญญา 200,000 ต่อสัปดาห์เล่นยังไม่ถึง8สลึงเลยเกมนี้เป็นเกมที่เงียบที่สุดตั้งแต่เจ๊ดำเห็นคอบบี้มาเลยนะแต่ว่าไม่ได้หมายความเขาไม่ดีคือมันดีแหละแต่การมีส่วนร่วมกับเกมมันสำคัญมากมันต้องขยับมาช่วยเคลื่อนที่ฝากบอลออกบอลแต่เกมนี้มันเงียบไปนิดนึงเจ๊ดำก็ไม่รู้ว่าปกติเขาต้องเล่นเป็นเบอร์8หรือเป็นเบอร์6หรือจะเป็น double ten แบบนี้ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงวัยที่กำลังหาตำแหน่งที่เหมาะสมอยู่เพราะนั้นก็เอาใจช่วยขอให้เจอตำแหน่งที่เหมาะสมโดยเร็วก็แล้วสำหรับเมนูนะจ๊ะเกมนี้ไม่ work เท่าไหร่นะไป 5 คะแนนไปกันที่เมสันเดอะล่องหนเมาส์แหมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมายิง 2 ประตูนี่หล่อเลยเกมนี้กลับสู่ร่างเดิมเรียบร้อยโอ้โหเอาก็ว่าไม่ได้เนาะบอลมันไม่ถึงพอบอลถึงปั๊บมันก็เจอจังหวะลุม2ลุม3บางทีเปิดบอลสวยๆให้เพื่อนเพื่อนก็เล่นต่อไม่ได้เพราะนั้นเมสันเมาส์ยังต้องเรียกความฟิตเรียกจังหวะเดิมๆกลับมาให้ได้เพราะนั้นเจ๊ดำบอกเลยนะมัน เขาเลยอย่าไปคาดหวังว่าเฮ้ยเกมกับบิลบาวดีแล้วมันจะต้องต่อยอด 4-5 นัดเราไม่ได้เห็นเมสันเดอะล่องหนเมาส์เล่นต่อเนื่องติดกัน10 นัดแล้วดีแบบครึ่งหนึ่งขึ้นไปไม่ได้เห็นมาหลายปีแล้วเพราะนั้นเอาใจช่วยให้เวลากันต่อไปสำหรับเดอะล่องหนนะจ๊ะเกมนี้ไม่ work เท่าไหร่อ่ะเอาไป 5 คะแนนไปที่กองหน้าตัวสายยันของเราเฮ้ตัวเป้าอย่างอีหอยรัสมุสหอยลั่นนะจ๊ะหรือว่าเดอะสกินชิปฮอยลุนนั่นเองนะโอ้โหเกมนี้ จ่อๆเลยลูกนั้นอะไรก็ได้ตรงนั้นอะปกติเขามีแต่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสไอ้บ้านี่มีโอกาสเสือกไปทำให้เป็นวิกฤตซะได้ นะภาพรวมเก็บบอลไม่อยู่กระเด้งกระดอนเคลื่อนที่ไปดูแล้วจังหวะที่อามัดตัดได้แล้ววิ่งอ้อมอามัด ลูกนั้นนะวิ่งอ้อมคือวิ่งเลี้ยงลายเนี่ยต้องเกาะตรงนี้แม่งเสือกทางออกไปเพราะทางไปว่าอามัดแทงให้ไม่มีมุมแล้วยิงก็ไปติดไอ้อาเรโอล่าเพราะนั้นภาพรวมจะได้มองว่า72ล้านปอนด์ตรงนี้มาถึงวันนี้กำลังจะครบ2ปีที่ย้ายมามันก็พิสูจน์อะไรได้ประมาณนึงแล้วนะเจ๊ดำก็ไม่ได้อยากจะแบบมาขยี้ให้ทุกคนเห็นแต่ว่าการเล่นเราดูด้วยสายตาหรือแม้แต่ stat อะไรเงี้ยมันเละเทะไปหมดนะเพราะนั้นก็ถ้าจบฤดูกาลนี้ถ้าปล่อยได้ขาดทุนนิดหน่อยหรืออะไรก็ว่ากันไปนักเตะบางคนเหมาะกับบางทีมเหมาะกับบางลีกซึ่งรัสมุสเดอะสกินชิพฮอยลุนอาจจะไม่เหมาะกับพรีเมียร์ลีกก็เป็นได้นะจ๊ะเกมนี้ย่ำแย่มากนะ4คะแนนไปกันที่ตัวสำรองนะจ๊ะอย่างวิกตอร์เดอะถอยลินเดเลิฟนะจ๊ะหมดสภาพโดยสิ้นเชิงโอ้โหจังหวะประตูที่เสียลูกที่2นี่ถอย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  ถอยหมอนเหรอทำไมไม่โกนไม่แว็กออกล่ะพระคุณเอ้ย แล้วมีลูกนึงจ่ายไปติดวอร์ดพราวส์ดีว่าบายินดีเขาเซฟได้ไม่งั้นนี่มึงหนักเลยนะ หมดแล้วเจ๊ดำมองว่าจบฤดูกาลนี้หมดสัญญาก็แยกย้ายกันไปไปหาลีกที่มันมาตรฐานลดลงมาหน่อยในวัย 30 ของเขาเนี่ยอาจจะเล่นต่อได้ 3-4 ปีก็ว่ากันไปสำหรับเดอะถอยลินเดเลิฟการเข้าบอลที่มันไม่ตอบโจทย์ไม่ทันท่วงทีไม่ทันเวลาเนี่ยมันใช้ไม่ได้กับบอลพรีเมียร์ลีกในยุคปัจจุบันแล้วนั่นเองนะสำหรับเดอะถอยเกมนี้ไม่ดีเลยนะจะเอาไป 5 คะแนนต่อกันที่ฮาร์มากวา ตัวนี้ลงมานี่ได้มง 2 ทีนะเกือบเป็นประตูเหมือนกันกลายเป็นความหวังในการเล่น set play หรือว่าเล่นลูกเปิดจากด้านข้างนี่นะจ๊ะก็ถือว่าโอเคละทำได้ดีแต่ว่าเกมรับอย่างที่บอกไปเจอคูดูสล็อกลูกนั้นนี่เหมือนล็อกหลบกลวยจราจรไม่มีผิดเลยนะก็ว่ากันไปนะลงมาแล้วก็ช่วยเกมรุกอย่างเดียวเกมรับก็อาจจะลืมๆเบลอๆไปบ้างก็ไม่เป็นไรยกประโยชน์ให้เราสำหรับฮาร์มากวาเกมนี้เอาไป 5.5 อ่ะมาที่แพทริกบักหำดอกูนะจ๊ะขออนุญาตเรียกบักหำแล้วกันนะ นะน้องดอไม่รู้จะพูดยังไงเปิดบอลไม่มีหางเสือเลยแล้วน้ำหนักไม่ขาดก็เกินดวลเดี่ยว1 ต่อ 1ก็ไม่กล้าไปไอ้คันจะไปก็มันมากึกมากักไปหมดอ่ะโอเคละเพิ่งย้ายมามกรากันนี่ก็เพิ่งเดือนพฤษภา4 เดือนยังปรับตัวอยู่เข้ากับเพื่อนร่วมทีมระบบการเล่นที่มันเปลี่ยนไปรวมไปถึงสภาพแวดล้อมใหม่ๆอะไรอย่างนี้ก็ให้โอกาสแต่เจ๊ดำก็มองว่ายากนะกับการที่จะก้าวขึ้นมาเป็นยอดนักเตะได้สำหรับผู้เล่นอย่างแพทริกบักหำดอกกูนะจ๊ะ ตามนั้นกัน30 ล้านปอนด์รอดูกันไปนะเกมนี้ไป5 คะแนนไปกันที่อาเลฮันโดนิวคริสโนโรนัลโดกานาชายกานาโชกันบ้างมีโอกาสแปรจ่อๆแม่งแปรออกเฉยเลยและจังหวะเคลื่อนที่จังหวะไปกับบอลเลี้ยงดวลเดี่ยวกล้าเล่นกล้าล่ากล้าเลี้ยงอันนี้ดีทำได้ดีแต่จังหวะสุดท้ายกับพื้นที่สุดท้ายอันนี้เป็นเรื่องที่มันต้องฝึกฝนนะเรื่องนี้มันต้องซ้อมให้หนักซึ่งดูและกานาโชอาจจะไม่ได้ซ้อมพิเศษหรือเปล่ากับเรื่องการเล่นบอลจังหวะสุดท้ายจะเป็นการฝากบอลในพื้นที่สุดท้ายการจบสกอร์อะไรก็ตามเจ๊ดำมองว่ายังอยู่ในมาตรฐานที่มันน่าจะดีกว่านี้มันควรจะดีกว่านี้ใช้คำนี้แล้วกันซึ่งเขาทำได้แน่ เจ๊ดำมั่นใจว่ามันดีกว่านี้ได้แน่แต่ไม่รู้ว่ามันจะดีที่เราหรือมันจะย้ายไปทีมอื่นแล้วมันไปเก่งอันนี้ก็ว่าไม่ได้ต้องรอดูอนาคตกันแล้วกันแต่ก็ถือว่าเป็นคนที่คุกคามเกมรับของคู่ต่อสู้ได้ดีที่สุดคนหนึ่งในชุดปัจจุบันของแมนยูไนเต็ดแล้วนะจ๊ะเป็นว่าเกมนี้ก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละนะเอาไป6คะแนนทางที่คริสเตียนเดอะบาลานซ์เอริกเซนนะจ๊ะลงมาก็ในช่วงท้ายเกมนะ10 นาทีสุดท้ายรวมทดเจ็บเนี่ยก็มีโอกาสเปิดบอลบ้างมีโอกาสได้ยิงแป๊กๆบ้างอะไรเงี้ยก็ตามสภาพสำหรับเอริกเซนนะจ๊ะก็เอาละจบฤดูกาลนี้ก็หาทีมที่มันเหมาะกับเขาเหมาะกับสภาพร่างกายของเขาน่าจะกลับมาเป็นเอริกเซนตัวเก่าที่เป็นแฟนอาจจะรอคอยสำหรับทีมใหม่ของเขานั่นเองกับแมนยูไนเต็ดมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปการ pressing หนักการใช้พละกำลังอาจจะไม่เหมาะกับเอริกเซนแล้วตามนั้นนั่นเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเกมนี้ลงมาช่วงท้ายแล้วไม่รู้ให้เท่าไหร่เอาไป5คะแนนแล้วกันนะทางที่รูริมหรือว่าเดอะหนวดของเจ๊ดำนะจ๊ะรูเบนอาโมริมนะจ๊ะใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ปัจจุบันทำงานครบ6 เดือนเรียบร้อยผลงานในพรีเมียร์ลีกเห็นชัดเจนว่าเป็นยังไงส่วนในยูโรปาลีกพาทีมเข้าชิงชนะเลิศได้แล้วถือว่าทำได้ดีก็ว่าไปแต่ตอนเนี้ย ด้วยทิศทางด้วยผู้เล่นเองก็ตามแท็กติกที่ติดตั้งการตอบสนองของตัวผู้เล่นมันไม่ตอบโจทย์ณวันนี้นะจะนำบอกแบบนี้ก็แล้วกันแต่ก็คาดหวังนะว่าถ้าได้แชมป์ยูโรปาลีกฤดูกาลหน้าเริ่มต้น pre-season ซื้อตัวผู้เล่นที่เขาต้องการปรับทัศนคติผู้เล่นปล่อยพวกที่มันห่วยแตกออกไปอาจจะทำให้ทีมดีขึ้นในซีซั่นหน้าก็ได้เพราะตอนนี้ มันอยู่ที่16 17เนี่ยมันไม่มีแย่ไปกว่านี้แล้วมันแย่กว่านี้คือตกชั้นซึ่งเรารอดแล้วไงนึกออกไหมเพราะนั้นก็คาดหวังแบบนั้นก็แล้วกันแต่ประเด็นคือถ้าแม่งจบที่16 17ของพรีเมียร์ลีกแล้วเกิดไปพลาดท่านะชิงยูโรป้าทีนี้ไม่มีรูอยู่กันละก็ต้องรอดูสุดท้ายเป็นไงล่าสุดเจ้าตัวให้สัมภาษณ์บอกว่าถ้าจบฤดูกาลนี้อะไรๆยังไม่เป็นไปดังใจ อาจจะต้องมีคนต้องถูกเปลี่ยนแปลง ซึ่งเขาหมายถึงตัวเขาเองนั่นเองนะจะเอาว่าไปนะ เจ๊ดำมองว่าแท็กติกของเขาวิธีการหรือรูปแบบมันยังไม่ชัดเจน มันมีชัดเจนอย่างเดียวเจ๊ดำย้ำบ่อยๆก็คือ การเล่นหลัง 3 ที่เหลือมันก็ดูแบบว่าตามจังหวะโต้กลับอะไรก็ว่าไปเล่นช้าๆเนืดๆก็ป้องกันความเสียหายเวลาการออกบอลเร็วอะไรก็ว่าไปแต่ว่าเกมนี้แสดงให้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่าแท็กติกของเขากับผู้เล่นชุดนี้ แม่งไม่ตอบโจทย์เว้ย นะอ้าวไม่เป็นไร หลังจากนี้ในพรีเมียร์ลีกก็ช่างแม่มันช่างแม่มัน <laughs> บอลเหลืออีก 2 เกมไปมุ่งเลยนัดที่สำคัญที่สุดในฤดูกาลนี้คือนัดชิงยูโรปาลีกแต่เกมนี้แพ้ในบ้าน 9 นัดเข้าไปแล้ว ฤดูกาลนี้แพ้รวม 17 เกม โอเคเราอาจจะมีติดมาจากยุคเทนฮากก็ว่าไป แต่นี่ไม่ใช่ผลงานที่เราควรจะยอมรับได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแมนยูไนเต็ดก็ตาม มันไม่ควรจะมาถึงจุดนี้ได้อ่ะอโมริมก็มีส่วนก็ต้องรับไปนะบอร์ดบริหารก็ต้องรับไป แฟนบอลอย่างเราก็ต้องรับไป เช่นเดียวกันอโมริมเกมนี้ไม่ดีจะเอาไป 4 คะแนนอ่ะและนี่คือทั้งหมดของการประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นนะจ๊ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้คาบ้านให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป0-2นะจ๊ะ ก็ถือว่าอยู่ในโซนที่แม่อันดับนี้ ไม่คิดเหมือนกันนะ จะได้มาดูยูไนเต็ดอยู่อันดับ 15 16 17 อะไรแบบนี้นะจ๊ะ อดทนไปด้วยกัน ให้เวลาไปด้วยกันกันแล้วกัน ใครจะว่าไงก็ว่าไปส่วนตัวเจ๊ดำก็มองแบบนี้ แลกเปลี่ยนกันได้แบบสุภาพให้เกียรติซึ่งกันและกันกันแล้วกันนะจ๊ะ เอ้า ตามนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะแล้วติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้ เป็นกำลังใจให้กันง่ายๆนะอีไข่หลอดทุกคนนะ เหมือนเดิมจ้ะเจอหน้าเจอตากันอวยพรพวกกันมีความสุขมากๆแล้วกันนะ ขอให้เป็นการเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ที่ยอดเยี่ยมของพวกแกทุกคนเลยก็แล้วกันนะ ยิ้มกว้างๆเข้าไว้สู้ไปด้วยกันลุยไปด้วยกัน เขาบอกว่ามันจะหนักจะหนาแค่ไหนก็ตามเนี่ย ใจสู้สักอย่าง เดี๋ยวอะไรอะไรมันก็ผ่านไปได้ เจ๊ดำมั่นใจแบบนั้นเอาใจช่วยเสมอนะจ๊ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่กับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil ครั้งถัดไปส่วนวันนี้ 감사합니다 안녕하세요 ไปเว้ย